สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เป็นเรื่องเล่าของผมสมัยเด็ก แต่เนื่องจากว่าผมมีเวลาเล่าเพียงแค่2 นาทีเท่านั้น ดังนั้นผมจะขอเล่าย่อๆนะครับ ตั้งแต่ผมยังจำความได้ ในตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ชีวิตของผมนั้นแฮปปี้มาก ผมมีเพื่อนอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ที่รักที่สุดเลยก็คือไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดนั้นมักจะขอเล่นมุกแป๊กๆกับผม แต่แม้ว่ามันจะเล่นมุกแป๊กแค่ไหน มันก็ยังสร้างความสุขให้ผมได้ตลอด ทำให้ทุกวันของผมนั้นเป็นวันกู๊ดเดย์ จนกระทั่งผมแอบคิดไม่ได้ว่า ความสุขเหล่านั้นจะอยู่กับผมตลอดไป แต่เมื่อผมโตขึ้น เราทั้งสองก็เริ่มอยู่ห่างไกลกัน และไม่สามารถติดต่อกันได้อีกเลย แต่ผมไม่ได้เศร้าใจถึงขนาดนั่งร้องไห้ หรือซึมเศร้าอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่เกริ่นให้ฟังเฉยๆ และเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาประมาณ 3-4 เดือน ผมได้รู้จักคอเกมคนหนึ่ง คนคนนั้นมีชื่อว่า พี่แอร์ มันก็สนุกดีอยู่นะ ที่เขาชวนเล่นเกมนั่นนี่มากมาย ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆ และเราพูดคุยกันผ่านโปรแกรม TS หรือ TeamSpeak เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่โปรแกรมสปอนเซอร์นะครับ เราก็ยังเฮฮากันได้ จริงๆผมอยากจะเล่าเรื่องราวของเขาอีกมากมาย แต่เนื่องจากเวลาอัดคลิปนั้นใกล้จะหมดลง ทำให้ผมไม่สามารถพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะพูดได้ ดังนั้นแล้ว ผมจะขอย้อนเวลาจากนาฬิกาที่ทุกท่านได้เห็นตรงกลางจอ เพื่อเป็นคำบอกเล่า เรื่องราวทั้งหมดที่ผมอยากจะพูด ก็แล้วกันนะครับ 3 2 1 Happy Birthday นะครับ พี่แอร์ขอให้พี่แอร์มีความสุขตลอดไป <laughs> จะมีใครเข้าใจบุกกูวะเนี่ย ให้ตายสิ ก็ตามนั้นนะครับ ก็โอเค <laughs> ว่าแต่ทุกท่านอยากรู้จักคนที่ชื่อแอร์ไหมล่ะครับ ผมจะเปิดรูปให้เขา ผมจะเปิดรูปเขาให้ดู จะดูเปล่า จะดูเปล่า แต่ผมจะเปิดแค่แว็บเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะนับถอยหลัง กดหยุดหรือกดสโลว์ให้ทันก็แล้วกัน เพราะมันแว็บเดียวจริงๆนะ 5 4 3 2 1